สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะ ก็ พ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ขึ้นเขาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง บ่มีฝนแต่มีหมอก ถ้าหมอกนี่ลงแห้งคือฝนตกเลยจ้ะเนี่ย เบิ่งไปแว่นทางใดกับปานว่า ย่างส้นขี้ฝาเนาะจ้ะพี่น้อง ไปตามรุ่นนำกันไปจ้าว่าเฮาสิหมานอีหยังแหน่มื้อนี้ สิได้อีหยังแหน่ เมื่อยพี่น้องย่างขึ้นโน่นมา ไปตามรุ่นไปนำกันเลยจ้า เดินทางจ้า เพิ่นพ่อเห็ดเพิ่นอึบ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 อยู่พี่น้อง โอ้เห็ดระโงกแดง โอ้ลักเก็บแล้วเหรอพี่น้องเพิ่น ในกระตาเพิ่น เห็นอีกจ้ะ โอ้ลมฟองเลย อืม หาหมูมันต่อกันเด้อพี่น้อง สองดอกพี่น้อง เห็ดก่อ ช่วงแรกแหกมัน งานพอบ่าวเขตก็ได้เห็ด ระโงกแดงเนาะ เห็ดผึ้ง ผึ้งเขาขาไล่พี่น้อง เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง สิออกไหมก็ ปีหน่อยๆก็มีอยู่ นี่ เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวพี่น้อง ยังมีตอบอยู่จ้ะ เพิ่งทหาร ก็สิคมน้อยๆพี่น้อง เห็ดผึ้งทหารก็เห็ดหน้าแหละ ไม่มีต่อมเลยพี่น้อง เพิ่งเข่าขาล่าง ทหารอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าไปที่ บ่าวเขียดก็จะไปใส่พี่น้องพ่อตาบ่าวเขียดแล้วเนี่ย
ดีครับ
อันนี้วันหยุด แม่น ไข่เห็ดระโงก
ให้หน่อยครับ
อืมอืม แล้วก็เต็มแล้ว
ก็เต็มจะโดนเลย
ต้นมาไต่เบิด เห็ดหน้าขาวบนข้างหลังเต็ม
เลือกเอา มันสูง
เห็ดระโงก ไข่หนึ่งเขียดพ่อเห็ดระโงกแล้วพี่น้อง โอ้จุ่ม
จุ่มไง
ยังงามเลย
นี่จุ่มมีให้ไง
อืม ว่ามันสิบ่พอแต่ยังพออยู่ บานเบิดเท่าเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มานำ ว่านนี่ค่าตะเลียนน้ำเห็ดปวก โอ้โหเป็นหมู่บาน
บานกับบานงามอยู่
เพราะตะบานหมู่บ้านคือสิจุ่ม
คอหัก
หนักดอกมันหลายดอกมันใหญ่กว่าขา
ดอกเดียว
อืม สองเหลือง เอา
นี่
เหลือง เอาบ่ได้ดอกนะตรงถึงเท่าดอก
ดอกนี้
เสื้อ มันเป็นเสื้อต่อไป เก่าแล้วพี่น้อง
แดง ขาลาย
สามดอก อะไรพุ่นน่ะ อืม
ได้อยู่ดอกนี้
ได้อยู่ดอก เป็นไงแล้วบ่
บ่
มันแล้วใส่ได้
ได้อยู่
สองดอก หมู่เดียวกันนี่แหละ
ได้อยู่ โอ้หมูแตะ
อืม
โอ้ยเปียกน้ำมัน
แล้ว อืม
ชื้นน้ำ
ไหนอะจักสิได้บ่ได้เผาซะดอก ได้อยู่ดอก
อ๋อ
อืม
ถือผล
ได้ตามแล้ว นี่สาม
ปาดออก
แดง จะเป็นสภาพเลยล่ะพี่น้องเพราะได้อยู่ดอกว่าขี่ก็มีอยู่
ถือผล
อืม มื้อเช้าน่ะหมอกแห้ง บ่ได้ดอกนะมือเราเอาแน่หั่น อืม ฉันนี่แหละกระดอกนี้ดอกนั้นก็ไว้หั่นละ สี่ดอก มาได้สาม บาทเบิดพี่น้อง เห็นจุ่มเดียว โอ้ โอ้คูเลยพี่น้อง เห็นบ่ได้เลยเห็ด เป็นเห็ดเถา พาไปแต่ทางอื่น สองดอกสี่ กัน สี่ดอก โอ้สี่เลย อือ ไม่ล้น โอ้ โอ้ยนี่กำลัง ออก
บ่เอาได้หนึ่งเสีย ออกง่ายจริง
แดง
นี่เป็นมู นี่ดอกไง
อืม
ระงกแดง
เขาพ่อได้บักหลายเนาะ เจ้าของพ่อ ที่ละดอก บัดลันหมู่หลายๆบัดบาน
ฮะ
อืม โอ้ปลาพริกนะพริกขุนข้าม เอาเพียงก่อน อืม แกงแสบนี่เพิ่น ถึงขาขน
โอ้ยปวดกิน
อืม
โอ้ยบ่เห็นเนาะ
โอ้ย
มันกับบังอยู่
ขย้อนเห็ดบ่เต็มตาน้ำมู
เถาแล้วเถาแล้ว
ฮู้ฮู้ หมดเด้อน่ะ
เอาตัวนี้ ตัวนี้ ดอกนี้
เขียดเห็นหลายก็มู อ่ะหาไปก่อน
เห็ดตะไครดงป่ะ
แม่น
นี่อันนี้นี่เห็ดเอียงเลย
บ่เอาดอก บ่ค่อยแซ่บ
มันสั่นนี่คน โอ้เนาะ โอ้ย
โอ้เป็นหนองไปเบิดแล้วมันเกิดกันนั่นหลาย
เอาได้ปะล่ะ
โอ้โหโอ้
เสียดายเลย โอ้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้อืม มันเป็นหนองแล้วอืม อืม เอา
เกิดซ้อนกันหลายคน
ลองค่ะเป็นไง
โอ้
แตกอยู่อยู่เห็ดหล่นกระตา คานบ่ใส่ดอกเลย
เนี่ย นี่นี่หันละ
คือจังมันสิขึ้นอีกนะมันแตก ให้บักใหญ่
เหนียว
โอ้โห เห็ดปวกตีแต่เหลียใจแต่มีดอกเดียววันนี้เนี่ย มีดอกเดียว โคโล
อืมมัน
อืม
ขาลึกมัน
ลึกอยู่
แข็งหอดบ่
หนึ่งเลย
ขาด
โอ้ย มันสิได้จากหมูเนี่ย
โอ้ขาลึก
แกงหวานๆเนี่ย จังไดจังบ่มีหมูมีดอกเดียวโคโล โอ้ อืม สองดอก อืม ปาดเถอะ เนี่ยหมองนี้มันบ่แซ่บมันเป็นเออถ้าเรื่องสิแซ่บ เอาแล้วค่ะพี่น้อง
อยากใส่หุบแล้วเนาะ
ก็มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้
มีแต่ห้อยเคลียร์ไว้
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ เป็นผลงานของเฮาเนาะจ้ะ
ก็แตกซ้ำสิหัวอันนี้
นี่เป็น
โอ้นี่บอก
นี่ของ พ่อเบาเขต นี่แหละจ้ะพี่น้องเรียนตามหาตั้งมื้อวานเนี่ย ได้เท่านี้ละ
เจ้าอันนี้ นี่ บ่เห็น
เฮาได้ดอกหนึ่งตั้งอยู่ผู้เดียวเธอเลย
เออ
อันนี้ของตาเบาเขตนะจ้ะ กะมันอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ได้ทั้งเห็ดระโงกเห็ดเพิง เห็ดรวมเห็ดระโงกนี่ก็สิ บาน ก็สิห้างแน่แล้วล่ะจ้ะ เป็นเห็ดรวมหลายอย่าง แต่ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเขาจะได้พ้อกันคลิปต่อไปด้วยจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้นะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลากลับบ้านเลยจ้า สามพ่อแม่ลูกเก็บเห็ด พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้